ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับวันนี้ผมพา มาดูสองแถว ของผมเองครับ นี่ วันนี้ผมจะมาทำแผ่นแดมนี่ครับจะแดม ตรงไม้ แบนแดมไม่หมดเลยครับช่องนี้ แดมหมดเลย เพราะว่า วันอาทิตย์นี้ผมจะขึ้นตู้จะทำเครื่องเสียงครับ นี่ ตรงนี้ผมก็จะแดมตรงนี้ก็ต้องแดมครับไม่แดมกระพือ ใช้เบส12 นิ้วครับเบส12 นิ้วเสียงกลาง8 ดอก วันนี้ว่าจะแดมไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็จะขึ้นตู้ นี่ครับแผ่นแดมซื้อมาละ ซื้อมาเรียบร้อย รอแดม ตัวนี้ผมแดมพื้นก็ยังบางอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะดัง ตัวนี้แดมพื้นแล้ว ข้างบนก็จะแดม นี่ข้างๆนี้ต้องแดมให้หมดนะครับ ไม่งั้นจะกระพือ นี่รอชมครับเพราะว่าใกล้ปีใหม่ ใกล้ปีใหม่ก็ต้อง มีเครื่องเสียงครับ ตอนนี้ก็ของทีมงานก็ขึ้นกันหมดแล้วครับเครื่องเสียงก็ไล่กระทำกันแต่ เกือบทุกคันแล้วครับก็เหลือของผมยังไม่ได้ทำ ของผมงบยังน้อยอยู่ผมก็ค่อยๆเก็บไป อีกคันหนึ่งก็ที่น้องเนตรขับก็กำลังขึ้น10 นิ้ว8 ดอก ขึ้นใหม่ มารอบนี้ไม่ขึ้นแผงซาวเต็มครับมารอบนี้ขึ้นแค่ช่องเต็มช่องนี้ครับ นี่ครับ ให้ดูครับ เต็มช่องนี้ครับแค่ครึ่งใบ ไม่เอามาก เอาเน้นคุณภาพเสียงมากกว่าครับผมขอเสียงใส ไม่เน้นแรง ไม่เน้นลั่นแรงขอเสียงใสๆเพราะๆ เพราะว่าปีนี้ไม่แน่ใจว่า จะมีงาน ต่อหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นของ นี่ครับแผ่นแดม ของทีมงาน 4-5 คันก็ตอนนี้ก็ มี2 คันมีของน้องเนตรกับอีกวิซูคันขาว ขึ้นซาววันอาทิตย์นี้ของผมก็จะขึ้นตู้ ของผมจะขึ้นตู้เบสพรุ่งนี้ครับ แต่วันนี้ตรงนี้ผมต้องแดมให้เสร็จก่อน เพราะว่าพอขึ้นตู้แล้วมันจะแดมไม่ได้จะไม่มีพื้นที่ เราต้องไล่เก็บ รอติดตามชมครับ ว่าคันไหนจะเด็ด แต่ผมเน้นคุณภาพเสียงขอแค่เสียงใสๆก็พอครับ ผมไม่เน้นแรงครับ ขอเบสแน่นๆ เสียงใสๆก็พอ พวกหลังคานี่ไม่ต้องห่วงครับ เรียบร้อยแล้วครับ แดมแค่ข้างหน้าครับ แดมแค่ในช่องนี้พอ แผ่นแดมก็ซื้อมาม้วนหนึ่ง เอาเป็นแผ่นยางครับ ยางดำ ยางดำหนา 10 มิล แล้วก็กาวยางทาก็อยู่แล้วครับ นี่ครับ วันนี้ก็น่าจะแดมเสร็จ ตู้เบสนัดวันนี้เย็นๆครับ เข้าไปรับ รอติดตามชมดูครับ ทีมงานสองแถว เพราะว่าปีใหม่นี้น่าจะกลับบุรีรัมย์ได้ วันนี้ก็วันหยุดก็จอดล้างรถครับ ล้างรถอยู่บ้านก็ล้างเสร็จก็ว่าจะทำใส่แผ่นแดม พอใส่แผ่นแดม แดมเสร็จ เย็นๆ เย็นๆผมก็จะไปเอาตู้ บอกนัดตู้วันนี้ ผม 12 นิ้วครับ 12 นิ้ว เบส 12 นิ้ว แล้วก็เสียงกลาง 8 นิ้ว 8 นิ้ว 8 ดอก แค่นั้นครับ ใส่แค่ช่วงในกล่องนี่ครับ ในรูนี่แหละ เอาแค่นี้พอ 8 นิ้ว 8 ดอกเรียง ตีกล่องครับ ไม่ขึ้นซาว ตีกล่อง ตีกล่องมีช่องลม เอาแค่เสียงใสๆพอ วันนี้ก็ล้างรถครับ ล้างแล้ว บรรยากาศน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ว่ายังมีพายุอยู่ เนี่ยพามาดู ผมมีพี่ท่านหนึ่งโทรมาถามว่าทำไมหลังคามันสั่นข้างหน้า นี่ครับผมแนะนำให้ทำอย่างนี้เลยครับ นี่ ผ้าผมตากไว้ นี่ครับทำอย่างนี้เลย นี่ เจาะยึดน็อตครับ แล้วดึงข้างลงมา ดึงข้างลงมา แล้วก็เหล็กคาดยาวอีกอันหนึ่ง นิ่งครับ ไม่มีสั่น นิ่งเลย ดีกว่าไปทำตัว L ครับ ผมทำตัวนี้กว่า ดีมากกว่า นี่ <coughs> ให้ดูไกลๆเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย เราทำน็อตยิงลงกระบะเลย แล้วก็ดึงเอาเลสดึงลงมาค้ำ มันจะค้ำซ้ายค้ำขวาครับ เวลานั้นหลังคาจะไม่โยก แล้วก็คาดบนเส้นหนึ่ง ผมก็ทำ ตอนนี้ผมก็ปูไม้ไว้ ผมว่าจะทำเบาะพิงขา แต่ยังร้านยังไม่ว่าง ยังไม่มีเวลาให้ รอติดตามชมครับ เครื่องเสียงว่าน่าจะกลางเดือนหน้าก็น่าจะจบ น่าจะพร้อมระบบเรียบร้อย ที่จริงวันนี้ผมจะแดมหลังคากับเดินระบบไว้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากสายไฟมาไม่ทัน มันก็เลยชะงัก เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ได้แค่แดมมาอย่างเดียว ก็มีแค่แผ่นแดมมา มาดู วันนี้ก็ล้างจอดหน้าบ้านนะครับ รถแคปครับของผม รถแคป ส่วนเรื่องเครื่องเสียง เรื่องตู้เบส ผมจ้างเขาทำครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาทำ ผมจ้างให้เขาตีให้ ถ้าผมทำก็ทำได้ครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยจ้างเขา ซาวผมจะทำเองครับ ระบบผมซื้อของแล้วก็เดินระบบเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามชม เดี๋ยวผมแดมเสร็จ ผมจะลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องเปรมสองแถวด่วนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม